โอเค ออกนะ CYmoto มือดำทำเอง กับ Yamaha Fino ครับ โช้คตายครับเสียแข็งฮะลองกดดูนะครับ นี่กดไม่ลงเลยครับ นะดูกดอีกทีครับกดอีกที เนี่ยกดขยมขยมก็ไม่ลงเลยครับคือโช้คแข็งตายแล้วนะครับ เราก็จะซ่อมโช้คครับวันนี้ซ่อมโช้คอัดน้ำมันครับอ่ะอันนี้เราแกะมาพอสมควรแล้ว ก็แกะเบรก หาอะไรรองไว้ก่อนนะครับ ไม่แรงอะไรก็ได้นะครับแต่ละข้างก็จะมีน็อตสองตัวจับอยู่ ฝั่งนี้ น็อตสองตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะแกะ กระบอกโช้คออกมา อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันอีกฝั่งหนึ่งแกะแล้ว ครับ นี่เราขันน็อตหกเหลี่ยมนะครับเบอร์อะไรฮะน็อตหกเหลี่ยม เบอร์สิบนะครับสิบมิล ขนาดสิบมิลลิเมตรนะครับ สำหรับรุ่นนี้เราต้องขันน็อตออกก่อนนะครับ จะดึงโช้คถึงจะดึงโช้คออกมาได้นะ โอเคทั้งสองฝั่งก็เหมือนกันนะครับ สปริงก็จะแลบเด้งออกมาข้างบน ทุกอย่างเราก็เก็บใส่เตรียมไปล้างนะครับ ใส่พวงตอกเพื่อให้มันอ้าออกมานะครับแล้วก็ดึงออกมาครับ โอเค อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ออกไหมออกนะ ออกนะ โอ้ฮะ นี่ครับภายในสกปรกน่าดูเลยครับมิน่าละโช้คมันถึงติดเลย นี่คือโช้คที่ล้างออกมาแล้วนะครับ กระบอกโช้คดู นะครับ แกนโช้ค ลูกสูบโช้ค สปริงครับยังดีอยู่ครับ โอเค ตรงตำแหน่งที่มันวิ่งก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ครับ ก็อันดับแรกใส่ซีลนี้ไปก่อนครับ งั้นนะครับนี่ก็ใช้บล็อกครับเบอร์ ที่พอดีในวัดและเบอร์ยี่สิบเจ็ดครับ แล้วก็ใส่กิ๊บครับดูลักษณะกิ๊บหน่อยครับอ่ากิ๊บ กิ๊บพวกนี้ติดร้านไว้หน่อยก็ได้ครับ นานๆใช้ทีแต่ถ้าเกิดหักขึ้นมาไม่มีก็เวลาใช้แล้วคุ้มครับ เดี๋ยวผมดูนี่ อ่านี่ครับ อันนี้คือ โช้ค ที่เราใส่ซีลเข้าไปแล้วแล้วก็ตอกเข้าไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ยัดสปริงของเดิมเข้าไปนะครับ มันจริงๆสปริงล็อกตรงนี้ถ้ามีของใหม่ก็ควรจะเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ใช้ของเดิมได้ นะครับลักษณะของซีลนะครับควรจะตอกเข้าไปยากนิดนึงนะครับ ถ้าตอกเข้าไปยากๆเนี่ยแสดงว่า กระบอกโช้คตัวนี้ยังไม่สึกหรอมากบางตัวนะครับที่ ยัดเข้าไปได้เบาๆคือไอตัวกระบอกตัวนี้มันสึกหรอมากแล้ว ถ้าเกิดว่าดันเข้าไปได้แบบเบาๆเข้าไปได้เลยเนี่ยก็มีโอกาสนะครับใส่แล้วมันอาจจะรั่วได้เนี่ยต้องตอกเข้าไปลักษณะนี้ ต้องตอกเข้าไปตึงมือนิดนึง แบบตึงๆแล้วเข้ายากเลยครับถ้าเข้ายากเนี่ยแสดงว่าระหว่างขอบโช้คกับขอบนอกของซีลเนี่ยมันแน่น มันถึงจะกันน้ำมันได้นะครับ ใส่ซีลเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ในลูกสูบโช้คนะครับกับสปริงไส้โช้คนะครับ ใส่ไปทางหัวนะครับ นี่ด้านบนนะครับใส่ไปทางด้านบนนะครับนี้ นี่ครับแล้วก็ นี่ครับแกนลูกนี่ครับ นี่ฮะแกนในนี่จะโผล่มาจะมีเกลียวในอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเพื่อที่จะใส่เข้าไปขันกับน็อต นี่ที่ตูดนะครับ ตัวน็อตก็จะมีแหวน น็อตกับแหวนนะครับเพื่อจะขันติดกับตัวลูกสูบโช้คนะครับ อันนี้ขันให้พอตึงมือนะครับต้องไปกวดน็อตอีกทีหนึ่ง กวดน็อตก็โดยการใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ แทงเข้าไปทางรูนี่นะครับแล้วล็อก ตัวน็อตตัวตัวให้มันแน่นนะครับ กรณีนี้เราใช้เหล็กแหลมนะครับใช้เหล็กแหลมเจียปลายเอา แล้วก็ตอกอัดเข้าไป โอเค step ต่อไปแล้วครับ อันนี้คือปากเหล็กนะครับที่เราทำเป็นเครื่องมือไว้นะครับสำหรับยัดเข้าไปล็อกกับน็อตตัวในนะครับโอเค โอเค โอเคล็อกให้แน่นนะครับ ได้นะโอเคพอตึงมือนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันครับ นี่ ครับถ้ามีเหล็กที่เราทำไว้ตัวนี้ใช้ได้ทั้งทั้ง Yamaha ทั้ง Honda นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องมือพิเศษเนี่ย ของ ศูนย์โดยตรงเนี่ยก็จะมี ตัวจับน็อตตัวนี้เนี่ย เป็นเบอร์ตรงเบอร์ของเขาเลย โอเค อ่าเรียบร้อยนั่นปึ๊บครับต่อไปก็อัดน้ำมันครับ ครับน้ำมันโช้คครับ เติมน้ำมันนี่ยาคูนะแปดสิบซีซีนะครับ แต่เราต้องการเติมประมาณเจ็ดสิบซีซีนะครับ
ต่อไปเราก็ประกอบโช้คกลับคืนนะครับ ค่อยๆใส่โช้คเข้าไปนะครับ ตรงส่วนปลายของแกนโช้คนะครับ จะมีร่องนะครับสำหรับ ใส่น็อตตัวบนนะครับ ให้ พาดเข้าไปที่ร่องนะครับ ใช้ไขควงตอกนะครับ เพื่อที่จะขยับโช้คนะครับ ให้น็อตตัวบนมันเข้าได้สะดวกเข้าไปตรงร่องของโช้คด้านบนนะครับ ส่วนน็อตตัวล่างเนี่ยเราขันเข้าไปตรงๆได้เลยครับ ก็ขันสองตัวให้แน่นครับ
สปริงครับ
แล้วก็ใส่สปริงครับ สปริงไส้โช้ค ตามด้วยน็อต ด้านบนนะครับน็อตดันสปริงลงไปแล้วก็ขัน
น็อต กระบอกครับ
น็อตลงไปนะครับ เป็นประแจหกเหลี่ยมนะครับ
มีโอลิงตรงนี้ เราก็จะไปครับ นี่เรามาดูฝั่งนึง นี่ครับ ครับตัวน็อตก็จะมีโอลิงด้วยนะครับเราตรวจสอบดูความเรียบร้อยนะครับ ถ้ามันเสียเราก็เปลี่ยนได้ ครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อยเสียหายแล้วครับ ใช้กันได้ยาวๆเลยครับตัวตัวนี้ก็ยังสภาพดีอยู่ครับใช้งานได้
อีกฝั่งก็ทำเหมือนกันครับ เติมน้ำมันโช้คหกสิบซีซี
ฝั่งก็เหมือนกันครับ
ถ้าชอบนุ่ม ไม่เกิน เจ็ดสิบซีซี ครับก็จะแข็งขึ้นครับ แต่ถ้าเติมเยอะเกินไปเนี่ยจะแข็งมากจนวิ่งไม่ได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับ ใส่แกนโช้คที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เติมน้ำมันแล้วนะฮะ แล้วก็ขันสกรูตัวบนกับตัวล่าง
ผมเดินไปข้างหลังแล้วกันล่ะ มันไม่มีคนเลย
หมาไม่กัดหรอก
ไม่มีหมา
ถ้ามีหมาไม่มีนะ
ใส่สปริงครับ ขันน็อตอุดด้านบนครับ ตอนใส่ระวังนิดนึงครับ มันจะมีสปริงดันสวนแรงขึ้นมาอยู่ นะครับ ถ้าเผลอๆเด้ง หลุดลงไปในท่อระบายน้ำแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ มันไม่ต้องหาอะไรครับ ระวังนิดนึงครับ ครับ ก็ค่อยๆใช้แรงกดนะครับ ประแจหกเหลี่ยมกด พร้อมกับขันลงไป พอมันติดสักเกลียวสองเกลียวแล้วเราก็ปล่อยมือได้แล้ว แล้วก็คราวนี้ขันแน่นแล้วครับ
ของผมมันจะเป็นบล็อกี
ถ้าม ประแจก๊อกแก๊กนะครับที่เป็นหกเหลี่ยมเนี่ยก็การทำงานก็จะสะดวกกว่านี้นะครับ
บล็อกหกเหลี่ยมเนี้ย
ที่เหลือก็ประกอบล้อประกอบดิสนะครับ แล้วก็ใส่ไฟเบอร์นะครับ
เสร็จแล้วก็ทดลองขย่มดูครับโช้คอ่อนอัดน้ำมันเพิ่มได้นะครับแต่ถ้าโช้คแข็งเอาน้ำมันออกนี่จะจะยุ่งยากกว่าครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจในวิชาเชิงช่างขอให้ประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพทุกท่านครับถูกใจกดไลค์ Subscribe แชร์ได้ครับผม